ใบแรกครับเป็นใบเกี่ยวกับด้านการงานนะครับ มีไพ่พระอินทร์ขึ้นมานะครับ เรื่องของการงานเนี่ยนะครับมีการประกอบการที่วางแผนเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็พบกับความสำเร็จได้อย่างไม่ยากเย็นนัก ทั้งคนที่ทำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์ต่างๆ หรือทำงานในองค์กรใดๆก็ตามครับก็ถือว่าการงานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้วใครที่ต้องทำงานร่วมกับเจ้านายหรือผู้หลักผู้ใหญ่ไปประชุมงานไปแนะนำงานไปนำเสนองานต่างๆ ก็จะได้รับสิ่งที่ดีงามตอบแทนกลับมาด้วยครับ มาถัดมานะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับด้านการเงิน เป็นไพ่พระกฤษณะครับกำลังนั่งเป่าขลุ่ยสบายๆอยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นการเงินเนี่ยจะหมายถึงความสุขกายความสบายใจ การมีเงินใช้จ่ายอย่างพอดีพอเหมาะและพอเพียงครับ สิ่งหนึ่งที่จะเป็นโชคลาภดีๆเข้ามาเลยนะครับ คือคนที่ทำเกี่ยวข้องกับงานบริการนะครับ งานบันเทิงร้านอาหารต่างๆ ก็จะมีการเงินที่ดีตามมาด้วย แต่ใครไม่ได้ทำงานด้านนี้ก็ไม่ต้องผิดหวังไม่ต้องเสียใจครับโดยภาพรวมแล้วการเงินถือว่ามีความคล่องตัวที่ดีเลยทีเดียวครับ อาจจะได้โชคลาภลาภลอยมาก็ได้เหมือนกันนะครับ มาต่อที่อีกใบหนึ่งนะครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักนะครับ ความรักมีปัญหาเล็กน้อยกับคนที่มีแฟนแล้วนะครับ อาจจะมีปัญหาพูดคุยกับคนรักกับแฟนเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่นะครับ หรือว่า พูดคุยกันคนละประเด็นไม่เข้าใจกันเล็กๆน้อยๆครับ แต่ยังสามารถที่จะ คลี่คลายหรือว่าเคลียร์ปัญหากันได้อยู่ครับ ไม่ใช่เรื่องที่รุนแรงนัก มาต่อที่วันถัดมาเลยครับ เป็นวันจันทร์ ดวงการงานนะครับ มีความเครียดความวิตกกังวลในเรื่องของการงานที่ทำอยู่ หรือว่าการงานที่ได้รับมากำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ก็ได้นะครับ อาจจะมีข่าวอะไรบางอย่างที่ทำให้เราวิตกกังวลกับสิ่งที่มาไม่ถึงนะครับ ในเรื่องของการงาน คนที่ทำงานอยู่ในองค์กรต่างๆเนี่ยให้ระมัดระวังการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะครับ หรือว่าการทำงานแล้วมีความผิดพลาดเป็นต้นนะครับ ส่วนคนที่ทำงานส่วนตัวนะครับ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการสื่อสารการติดต่อที่คลาดเคลื่อนยังไม่ลงตัวด้วยครับ หรือให้ระมัดระวังถูกคนเอาเปรียบถูกคนโกงนิดนึงนะฮะ ถัดมานะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงิน การเงินสบายๆครับ มีเงินหมุนเวียนใช้จ่ายสบายๆนะครับ วันนี้เนี่ยค่อนข้างมีความสุขกับการใช้เงิน หรือว่ามีความสุขกับการจ่ายเงินบางอย่างก็ได้ อาจจะไปซื้อของไปช้อปปิ้งอะไรบางอย่างอย่างที่อยากได้ก็ได้นะครับ แต่เรื่องของโชคลาภการเงินถือว่าดีพอสมควรเลยทีเดียวครับ มาต่อที่ใบถัดมานะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักกันบ้างนะครับ ขึ้นไพ่พระแม่ธรณีหมายถึงความมั่นคงความแข็งแกร่งของสภาพจิตใจนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ยังโสดอยู่นะครับ ยังมุ่งกับเรื่องของการสร้างฐานะการงานเป็นหลักนะครับ อาจจะคุยกันบ้าง แต่ว่าจะเน้นเรื่องของการปรึกษาเรื่องของการทำมาหากินการทำงานเป็นหลักนะครับ จะไม่ค่อยไปเที่ยวหรือว่าไปเตร็ดเตร่อะไรใช้เวลาร่วมกันมากสักเท่าไหร่นะครับ จะเน้นในเชิงปรึกษากันเรื่องงาน ส่วนคนที่มีคู่รักแล้วเนี่ยก็จะช่วยเหลือกันทำมาหากินนะครับ หรือว่าปรึกษากันเรื่องของการงานเป็นหลักนะครับ ถือว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกันทีเดียวเลยครับ มาต่อที่วันถัดมาเป็นวันอังคารนะครับ ใบแรกขึ้นมาเรื่องของการงานนะครับมีเรื่องวิตกกังวลอีกแล้วนะครับไพ่พระทักษะความเครียดความวิตกกังวลการมีปัญหาฉุกละหุกปัญหาฉับพลันที่เราคาดไม่ถึงนะครับหรือว่าการทำงานเนี่ยตามขั้นตอนมันชะงักไปนะครับหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรที่มาเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะครับแล้วเราจะตกเป็นผู้ที่ลำบากกายลำบากใจนั่นเองครับให้ระวังความกดดันจากรอบข้างโดยเฉพาะตัวบุคคลทั้งเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานก็ได้เหมือนกันครับเรื่องทางการค้าธุรกิจงานส่วนตัวนะครับเรามาระวังเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆด้วยครับ มาตอนที่ใบถัดมานะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะครับเป็นไพ่ท้าววิรุฬหกนะครับการเงินเนี่ยถือว่าอยู่บนความรับผิดชอบด้านการเงินอย่างใหญ่หลวงนะครับวันนี้มีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบเยอะทั้งรายจ่ายของตัวเรารายจ่ายของคนรอบข้างการช่วยเหลือบุคคลในครอบครัวเป็นต้นนะครับเหมือนกับคนที่แบกอะไรหนักๆเอาไว้นะครับในเชิงการเงินการหมุนเงินนะครับแต่โดยภาพรวมเรายังมีกำลังความสามารถที่จะประคับประคองสถานการณ์ทางการเงินไปได้อยู่ครับ มาที่ใบถัดมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักกันบ้างนะครับเป็นไพ่ขุนแผนนะครับความรักสำหรับคนที่ยังโสดอยู่มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามดีทีเดียวครับวันนี้อาจจะได้พบเจอใครใหม่ๆเข้ามาก็ได้หรือว่ามีคนแนะนำคนใหม่ๆเข้ามาให้ก็ได้นะครับส่วนคนที่มีคู่ครองคนรักแล้วนะครับความสัมพันธ์เนี่ยถือว่าได้ใช้เวลาใกล้ชิดกันดีทีเดียวครับสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังคืออาจจะมีคนเข้ามาวุ่นวายเหมือนกับกึ่งๆรักสามเศร้านิดนึงอาจจะมีคนเข้ามาสนใจมาพูดคุยเป็นต้นนะครับ ถือว่าเป็นไพ่แห่งความมีเสน่ห์ครับ มาที่วันถัดมากันบ้างครับคือวันพุธ นะครับเรื่องการงานครับเปิดมาเป็นไพ่กุมารทองการงานเนี่ยนะครับหมายถึงงานที่ไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้วุ่นวายอะไรมากมายนักนะครับหรือว่างานสบายๆ แต่คนที่เป็นนักปกครองครับคนที่มีลูกน้องบริวารก็ต้องเข้มงวดกวดขันกับบริวารลูกน้องนิดนึงครับเพราะว่าอาจจะมีการประมาทเลินเล่อหรือความผิดพลาดเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ มาต่อที่เรื่องของการเงิน การเงินมาอีกแล้วครับไพ่พระขันธกุมารนะครับ การเงินเนี่ยจะหมายถึงความที่ กล้าได้กล้าเสียกล้าลุยกล้าแสวงหาเงินงานบุกเบิกวันนี้ต้องเหน็ดเหนื่อยกับการคิดหาเงินนิดนึงนะครับคนที่ทำงานเชิงฟรีแลนซ์งานเชิงส่วนตัวธุรกิจการค้าพวกนี้จะเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องของการหมุนเงินการหาเงินมากทีเดียวแต่โดยสภาพแล้วเนี่ยนะฮะถือว่ายังเอาตัวรอดไปได้อยู่นะครับเพราะใบนี้ถือเป็นใบที่เก่งในเรื่องของการหาเงินแต่ว่าการควบคุมรายจ่ายยังไม่ค่อยดีนักนี่คือความหมายของไพ่ใบนี้ครับ มาต่อกันที่เรื่องของความรักกันบ้างครับเทพบุตรยุติธรรมนะครับความรักนะครับหมายถึงการพินิจพิเคราะห์พิจารณาใครสักคนอยู่นะครับหรือว่าพิจารณา2คนพร้อมๆกันก็ได้กำลังเลือกคัดสรรอย่างดีเลยทีเดียวนะครับเป็นคนที่ช่างเลือกครับในเรื่องของความรักวันนี้เนี่ยมันหมายถึงการพินิจพิเคราะห์กับเรื่องความรักเลยแหละนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีแฟนหรือคนที่มีคนคบหาคนที่มีคนคุยอยู่ด้วยก็ตามเนี่ยอาจจะมีเรื่องที่ทำให้เราเนี่ย เผื่อใจไว้นิดนึงนะครับหรือว่าอาจจะมีเรื่องที่ทำให้เราต้องคิดหนักเกี่ยวกับสถานการณ์ของการคบกันก็ได้เหมือนกันนะครับส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วความรักไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ มาต่อที่วันถัดมาเป็นวันพฤหัสบดีครับ เป็นไพ่ที่ดีมากๆใบหนึ่งนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับเรื่องของการงานประสบผลสำเร็จ ตามที่หวังเลยทีเดียวแม้ต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายลงทุนลงแรงก็ตามนะครับก็จะพบกับความสำเร็จนอกจากนั้นแล้วยังหมายถึงการได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยครับ มาที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะครับ การเงินเป็นไพ่พระรามกับนางสีดานะครับการเงินก็มีความคล่องตัวหาเงินได้ คล่องครับหลายช่องทางมีโชคมีลาภจากคนรักคนใกล้ชิดคนภายในครอบครัวด้วยครับแต่ว่าเราอาจต้องนำเงินบางอย่างเนี่ยหรือว่านำเงินบางส่วนเนี่ยไปช่วยเหลือคนรอบข้างหรือคนที่เรารักก็ได้นะครับอาจจะมีรายจ่ายออกไปนิดนึงเกี่ยวกับคนรอบข้าง มาต่อกันที่ใบถัดมานะครับคือความรักความรักขึ้นไพ่พระพรหมฤาษีนะครับมันหมายถึงการได้พรการได้ความคุ้มครองความรักใคร่เอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับส่วนคนที่ยังโสดอยู่นะครับก็อาจจะมีคนที่มีลักษณะเป็นผู้ใหญ่เนี่ยนะครับมาให้คำปรึกษากับเรานะครับชี้แนะแนะนำแนวทางสิ่งที่ดีสิ่งดีงามให้กับเราก็ได้เหมือนกันนะครับคนที่มีคนรักแล้วนะครับความรักมั่นคงแน่นแฟ้นดีครับ มาต่อกันที่ใบถัดมานะครับเป็นวันอีกวันหนึ่งเป็นวันศุกร์ครับมาอีกแล้วครับไพ่ใบกุมารทองนะครับ ก็จะเน้นเรื่องของการงานที่ไม่ได้ยุ่งยากวุ่นวายซับซ้อนแต่ว่าอย่าประมาทอย่าผัดวันประกันพรุ่งครับอีกเรื่องหนึ่งคนที่เป็นนักปกครองมีลูกน้องบริวารก็ควบคุมกำกับดูแลบริวารลูกน้องให้ดีครับเพราะว่าอาจจะสร้างปัญหาหรือความผิดพลาดเกิดขึ้นได้เหมือนกัน มาต่อที่การเงินกันต่อเลยครับ เป็นไพ่พญาครุฑกับนางกากีครับการเงินประเภทนี้ต้องบอกว่ามีโชคมีลาภด้านการเงินที่ดีนะครับแต่ว่าไม่รู้จักบริหารจัดการหรือว่าใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายใช้ไปในทางแบบฟุ่มเฟือยนิดนึงนะครับก็ต้องระมัดระวังความฟุ่มเฟือยต่างๆด้วยนะครับที่ไม่จำเป็นตัดออกไปแล้วกันจะได้มีเงินเหลือเก็บนะครับโดยสภาพคล่องภาพรวมแล้วการเงินดีมากครับ มาต่อกันที่ เรื่องของความรักนะครับมาอีกแล้วครับใบเดิมไพ่เทพบุตรยุติธรรมหมายถึงการพินิจพิเคราะห์พิจารณาในเรื่องความรักอยู่นั่นเองทั้งคนที่ยังโสดคนที่พิจารณาใครอยู่หรือคนที่มีคนรักแล้วก็ตามครับ มาต่อที่วันถัดมาครับคือวันเสาร์เป็นวันสุดท้ายนะครับ ดวงเสาร์การงานดีนะครับเป็นไพ่พระนางเบญจกัลยาณีการงานราบรื่นดีครับได้รับความช่วยเหลือจากบุคคลรอบข้างหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยครับถือว่าทำงานได้อย่างดีมีประสิทธิภาพคนทำด้านเกี่ยวกับค้าขายอาหารการกินเกษตรกรรมนะครับพวกนี้ดีมากเลยทีเดียวครับค้าขายดีมีกำไรมาดูเรื่องของการเงินกันบ้าง การเงินพระพิรุณนะครับหมายถึงการวางแผนการบริหารจัดการเรื่องการเงินแบบค่อยเป็นค่อยไปการเงินมีความคล่องตัวมีเงินหมุนเวียนที่ดีครับอาจจะไม่ค่อยเหลือเก็บมากมายนักแต่ว่าก็มีเงินให้ใช้มีเงินเข้ามาเรื่อยๆครับ มาที่เรื่องความรักกันบ้างนะครับ ความรักดูแล้วยังไม่สุขสมหวังดั่งใจปรารถนาคนวันเสาร์อาจจะมีปัญหากับคู่ครองคนรักหรือว่ามีปัญหากับคนใกล้ชิดก็ได้เหมือนกันนะครับอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ถูกใจหรือว่าทำให้เราเครียดทำให้เราทุกข์ใจในเชิงความรักครับทั้งบางคนที่ยังโสดอยู่ก็ตามเนี่ยจะมีปัญหามาจากคนเก่าๆนะครับ เหมือนกับพัดพาอะไรบางอย่างกลับเข้ามาในความคิดเราทำให้เราคิดวิตกก็ได้เหมือนกันนะครับ คนที่มีคนรักแล้วก็ต้องระมัดระวังนะครับอาจจะไม่มีเวลาให้กันนะครับหรือว่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจต้องการครับ